ใช่ครับ <laughs> 95 บาทครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่าน้ำมันพี่ไม่เป็นไรครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปอาหารแป๊บหนึ่งฮะ57 บาทครับผม โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม 103 บาทครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้ขอบคุณครับผม ผมนี่นะครับ ได้ครับผม 102 บาทครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับแพนด้าครับผม ตอนนี้มาถึงแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะจอดตรงไหนเอ่ย
ผมอยู่ตรงอาคารไม้สองชั้นนะครับ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวให้เด็กไปเอานะคะ
ครับ ครับผม 105 บาทครับผม ขอบคุณนะครับ สักครู่นะครับ ขอบคุณครับผม 147 บาทครับ เดี๋ยวสักครู่นะขอบคุณครับผม 284 บาทครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ ฮะ ขอบคุณครับผม ปึ๊บ259ครับ
ไปเลยพี่
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ครับผม สแกนนะครับ ขอบคุณครับ 152 บาทครับ ขอบคุณครับผม